สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นห้องที่มีอัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้า ทีนี้เรามาดูแล้วใช่ไหม มันก็จะมีห้องที่แบบเฮ้ย บางห้องเชื่อว่าหลายคนแบบไม่ได้ไม่ได้อยากเล่น ไม่ได้อยากเข้าไปเล่นเนาะ บางทีมันเป็นห้องที่เราแบบไม่ได้ถูกชะตาด้วย หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เราอ่ะมีห้องที่เราชอบอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น อย่างสมมติเราชอบห้องคาวบอยสาวแบบนี้ แต่ทำไมคาวบอยสาวมันขึ้นอัตราการชนะที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ เพื่อความสบายใจของเราในการเล่นเนาะ เราอยากให้มันเด้งๆแบบนี้อะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า มันถึงจะเด้งสีเขียวแบบนี้ใช่ไหม ให้เรารี reset ไปเลย reset จนกว่ามันจะขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะรีให้ดู นี่นะคะ reset reset ใหม่นะคะ ให้มันขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ มันขึ้นอัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว สบายใจแล้วแหละเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัตราการชนะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เนี่ย มีโอกาสที่จะแตกดีหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลย โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ทีนี้กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดแบบนี้ไปเลยนะคะ อ่ะนะคะ นี่คือห้องที่เราชอบมากเลยเนาะ เหลือตังอยู่ สามร้อยเก้า บาท ทุกคนดูว่าอัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะสามารถทำให้เราแบบขึ้นมาได้หรือไม่เนาะ อ่ะ ทีนี้เราให้ทุกคนดูอันนี้ก่อน อันนี้นะคะ เราใช้ยูทจริงในการเล่นนะ บอกก่อนนะคะ ยูทจริงนะคะ ยูทจริงๆของฉันเนาะ ทุกคนจะได้แบบเฮ้ยสบายใจนะคะ ว่านี่ไม่ใช่ demo นะคะ เราจะได้ดูไปพร้อมๆกันว่า วิ- เอ่อ วิธีการเล่นนะคะ ในในงบอะ สมมุติเรามีงบอยู่ สามร้อย เนี่ย ถ้าคนที่แบบใจถึงๆเลยก็จะเล่นอยู่ที่ bet สามบาทนะคะ bet ห้าบาท แต่ถ้าใครที่แบบชิลๆ ค่อยๆกินเรื่อยๆ bet หนึ่งบาท อยู่ได้ทั้งคืนนะคะ แบบเหงาๆ เล่น bet หนึ่งบาท bet สองบาท สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่เราชอบมากๆ ทีนี้มันจะมีหลายคนนะคะ ที่ถามว่าไหลไหม กระแทกไหม กด auto ไหม กดเทอร์โบไหมนะคะ กดเทอร์โบตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดเนี่ยมันจะเร็วมากๆ มันจะเร็วเลยนะคะ การกระแทกก็คือการกดสองครั้งแบบนี้มันจะลงมาพร้อมกันทุกหน้านะคะ ส่วน เอ้ยอย่าเพิ่ง ส่วนการไหลเนี่ยกดหนึ่ง หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะลงทีละแถว สังเกตง่ายๆแบบนี้เขาเรียกไหล ถ้า auto นะคะ ก็คือมันจะมี auto สิบ สามสิบ ห้าสิบ แปดสิบ นะคะ มันมีสูตรการใช้ auto ด้วยเนาะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาลองให้ แต่ละคนก็จะมีสูตรในการเล่นไม่เหมือนกัน บางคนนะคะ อาจจะชอบกระแทก บางคนอาจจะชอบปล่อยไหล บางคนอาจจะชอบติดเทอร์โบ บางคนอาจจะชอบ auto อะไรแบบนี้ ก็คือแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถนะคะทำกำไรได้หรือไม่ในห้องนี้ อัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคน บอกเลยว่านะคะ มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะคะ ทุย เดี๋ยวเราปิดนี้ก่อน ปิดเสียงก่อนนะ มันจะได้ได้ยินเสียงแต่ในในเกมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่เราชอบกระแทกนะคะ บอกทุกคนก่อนนะคะ เวลาเราเล่นห้องนี้เราจะแบบเน้นการกระแทกก็คือกดสองทีตึกๆให้มันลงหน้ามาพร้อมกันหมดเลย พอเวลามันลงมาพร้อมกันหมดเนี่ย มันจะแบบ มันมีโอกาสที่แบบมันจะมีช็อตใหญ่มาให้เราอะไรประมาณเนี้ย A แถวแรกฮึบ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  เอ้ยหูยมาแล้วนะคะช็อตนี้นะคะ A แถวแรกเมื่อกี้กับผู้หญิงแถวหมวกหมวกสีชมพูแถวสองเนาะถ้ามาคือแบบจบเกมได้เลยนะคะ ได้มาสองร้อยสิบห้าบาท ถ้าเป็นคนปกติทั่วไป <laughs> หรือว่าเนี่ยมีสามร้อยใช่ไหมเมื่อกี้เข้ามามีสามร้อยถ้าเป็นคนปกติ นี่คือกำไรประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเป็นคนปกติเขาก็คือแบบถอนไปแล้วก็เอาเศษกลับมาเล่นใหม่อะไรประมาณเนี้ยแต่อย่างเรานะคะมันไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะทุกคนเวลาได้อย่างนี้เนาะเราก็จะชอบคิดว่าเฮ้ยมันกำลังมาดีเว้ยไปก่อนแต่พันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเลิกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อันนั้นคืออันนั้นคือเขาเรียกว่านิสัยไม่ดีนะทุกคนจริงๆแล้วได้แล้วก็ต้องรีบถอนก่อนเนาะเราอยากให้ทุกคนแบบคิดแบบว่าเฮ้ยได้แล้วเราต้องรีบถอนก่อนและถ้าสมมติเหลือเศษค่อยเอาเศษกลับมาเล่นอันนั้นเป็นความคิดที่ดีนะคะความคิดแบบเราคือความคิดที่ผิดนะทุกคนเพราะมันแบบทุกครั้งนะคะที่เราคิดว่าเดี๋ยวถึงพันแล้วค่อยเลิกเนี่ยมันจะไม่ถึงหรอกแล้วเราก็จะหัวร้อน <laughs> มาแล้ววิมาดีมากอัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนค่ะเมื่อกี้นะคะที่เราเล่นเนาะนี่คือกำไรสองร้อยแล้วนะสองร้อยแล้วนะเออจริงๆก็คือไปถอนได้เลยนะคะไปถอนได้เลยนะคะแต่นะคะตัวแม่จะแคร์เพื่อนะคะ <laughs> ไปต่อไปต่อเลยแต่หุ้ยฟรีฟรีเกมเหอะฟรีเกมเลยจบเกมเลยอะถ้าฟรีเกมมาเลิกจริงเลิกอือหือมันไม่ยอมให้เลิกไง <laughs> บอกเลยนะคะคือเราอยากให้ทุกคนแชร์แชร์วิธีในการเล่นของแต่ละคนเนาะบางทีเราก็ชอบนะชอบเวลาที่ใครเอารีวิวมาลงให้เราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ตามไปแตกเนาะเออตามไปแตกบางบางทีแบบว่าเฮ้ยเจ้แบบเนี้ยเจ้ลองเล่นเอ่อเทคนิคนี้นะอย่างเช่นแบบบางคนก็บอกปล่อยไหลนะห้องนี้ห้องนี้ต้องกระแทกนะเจ้อะไรอย่างเงี้ยมันมันคือมันเป็นการแบบระดมความคิดสำหรับคนที่เล่นจริงๆเพื่อที่จะเอาชนะเว็บจริงๆอะเนาะเนี่ยเราชอบมากเลยเวลาใครมาบอกสูตรอะไรเงี้ยเราก็จะไปเล่นตามอ่ะมาเลยเมื่อก่อนเอ่อห้องที่เราชอบเล่นก็คือโรม่านะคะโรม่าอุ้ยสวยโรม่าอยู่ในค่าย เอ็ก โอ เนาะเออแต่ว่าเมื่อก่อนมันจะมีค่ายโจ๊กเกอร์อะไรแบบเนี้ยเออแต่เราแต่พอเวลามาเปลี่ยนเปลี่ยนที่ใหม่ก็จะเป็นค่าย เอ็ก โอ ใครที่อยากลองโรม่าใครที่เป็นสายชิลสายเรื่อยๆค่อยๆกินค่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยแนะนำโรม่าเนาะโรม่านะคะเมื่อก่อนชอบแต่พอเวลาตอนนี้มาเจอแสงสีเสียงปุ๊บโรม่าแบบหายไปเลยอ่ะนานๆเข้าไปเล่นที ไปเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือวิธีการกระแทกในห้องนี้ในอัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราบอกถ้ามันไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็รีจนกว่ามันจะขึ้น <laughs> เราก็รีมันจนกว่าจะขึ้นน่ะ เออ อ่ะนะคะ จะซื้อ free game ให้ดูสักทีนึงแล้วกันใน bet สามบาทนะคะ ทุกคนมาดูกันว่า free game มันจะจ่ายเราไหมนะคะ มาดูกัน ซื้อให้ดูหนึ่งที โอ้ย ก่อนจะซื้อก็จะมี อื้อหือ ไปค่ะ ซื้อเลย รุยนะคะ รุยให้ดูนะคะ ใครที่อยากให้เราเล่นห้องไหนพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าเฮ้ย เล่นห้องนี้ให้ดูหน่อย หรือว่าใครมีสูตรในการเล่นนะคะ แต่ละห้องอะไรแบบเนี้ย ทักมาบอกกันได้เนาะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ อ่า เพิ่ม มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นแบบ เออ ทดลองให้ก่อนไงว่า สูตรนี้มันแตกดีจริงนะ อะไรแบบเนี้ย เออ อย่าเรียกว่าสูตรดีกว่า เรียกว่าเทคนิคในการเล่น หุ้ย สวยจังเลยอะ ถ้า อื้อหือ แจ็คมาแถวแรกเนาะ มาแล้วครับ ทุกคน โอ้ ไปไม่ต่อเนื่องแบบนี้เนาะ เหมือนจะเกลือว่ะ เนี่ย ถ้ามันไม่ต่อเนื่องอะ อุ๊ย อย่าว่ามัน โอ้โห เห็นปะ มันไปแค่ช็อตเดียวอะ ไปแค่ช็อตเดียวอะ ดูดิ เสียดายเลย โอ้โห เฮ้ย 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 เอา เนี่ย เห็นไหม ช็อตเดียวเขาเรียกว่า combo เดียวเนาะ ถ้าสมมติห้องที่ ถ้ามันแตกดีๆ มันจะไปหลาย combo ให้เรานะ แต่ก็ถือว่าเรายังไม่ขาดทุนนะคะ เออ เมื่อกี้ได้กำไรมาเราก็เลยลองซื้อ free game กะว่าแบบปิดจบเกมเร็วเลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> กะแบบจบเกมเร็วนะจ๊ะ เรียบร้อย โดนไปก่อนเลย ก็ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วอย่างที่เราบอกถ้าได้แล้วก็คืออยากให้ถอนก่อนเนาะ แล้วหลายคนที่แบบเฮ้ยโดนแบบเยอะจังนู่นนี่นั่น เราอยากให้ตั้งเป้าในการเล่น ตั้งเป้าไปเลยว่าวันนี้ฉันจะเล่นกี่บาท อุ้ยสวย ช็อตนี้ทุกคนมาอีกแล้วนะคะ โอ้โห ยังไม่ทันไรเลยนะคะ แตกนอกดีมาก ได้ super mega win ไปอีกหนึ่งดอกเนาะ เออ ถ้าเมื่อกี้เราไม่ซื้อ free game แล้วได้ช็อตนี้มาก็คือใกล้จะพันแล้วนะ <laughs> ซื้ออีกรอบนึงไหม เออ ให้หา อุ๊ย อุ๊ย อาจจะไม่ต้องซื้อ หรือจะมาให้เอง หรือจะลงเอง หรือ โอ้โห เกือบลงเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะเนาะ เกือบลง โอ้โห อ่ะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวนะคะ นี่อันนี้เล่นให้ดูเนาะ ถือว่าแตกดีนะ แบบนี้ถือว่าเข้าค่อนข้าง อุ๊ย free game ลงเถอะ ลง โอ้โห ไม่ลงง่ายนะคะ ถือว่าเข้าดีเลยนะคะ เราสามารถไปถอนได้เลยนะคะ เปิบ มาค่ะ ตอนนี้มันเป็นลูกรักเราอยู่ไง เมื่อก่อนเราชอบคีโอพัตตาจ้า ฉันชอบคีโอพัตตา แต่เดี๋ยวนี้คีโอพัตตาไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ฮึบ ซื้ออีกทีนึงเนาะ อ่ะ ทุกคน ไหนๆก็ไหนๆนะคะ อันนี้นะคะ จัดไปเลยค่ะ กดสตาร์ท มา ดูกัน รอบนี้จะเป็นเช่นไร จะจบเกมเลยได้หรือไม่นะคะ จะปิดจ็อบเลยหรือไม่ ท้าดำ มาเลยค่ะ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย คิง โอ้โห มันไม่ต่อก๊อกสองให้อ่ะ ดูดิ ดูสิ จิตใจเขาทำด้วยอะไร จิตใจเขาทำด้วยอะไร อุ้ย มาแล้ว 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 ช็อตนี้ เออ มาแล้ว มาแล้ว คิงแถวแรกไหมลูก โอ้โห เสียดาย ได้มาแต่ว่าขาดทุนอยู่ดีอ่ะทุกคน ยังขาดทุนเนาะ เพราะเมื่อกี้เราซื้อไปสองร้อยยี่สิบห้าบาทขาดทุนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกระแทกไปซิเผื่อมันจะให้คืน ให้ตังคืนมา เออ คืนไหมจ๊ะ อี ห้องนี้จริงๆอ่ะฟรีเกมอ่ะ ถ้าจังหวะมันเข้าง่ายมันก็เข้าง่ายเลยเนาะ เออ เข้าง่ายเลย ไม่ต้องซื้อเลยอ่ะทุกคน ลองดูเนาะ อยากให้ทุกคนแบบอืออยากให้ทุกคนแบบมีห้องรักของตัวเอง แต่ว่าเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีห้องที่แบบเข้าไปปุ๊บห้องนี้แตกแน่อะไรแบบเนี้ย หมวกแถวแรก เออ พูดจารู้เรื่องแบบนี้ โอ้โห เอน่าจะมาเนาะ เอน่าจะมานะคะ เมื่อกี้ ลองคิดก่อนว่าถ้าเราซื้อ free game อีกทีนึงจะคุ้มไหม ไม่คุ้มอย่าซื้อเลย <laughs> สองร้อยยี่สิบห้า เฮ้ย ก็ได้อยู่เนาะ อีกทีนึงไหม ครั้งที่สามในการซื้อ free game เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้คือการกระแทกของเรานะคะ อ่ะ ไปทุกคน แค่ดาว <laughs> มานะคะ มาเลยจ้ะ ครั้งที่สามให้โอกาสในครั้ง หุย ครั้งนี้เหมือนจะดูดีว่ะ เฮ้ย เหมือนจะดูดี เฮ้ย สองคอมโบอยู่นะ สองคอมโบอยู่นะ เฮ้ย เออ อะไรวะ อะไรเรียงวะ ไม่มีอะไรเรียง อ้าว ยังไงคิงแถวแรกไหม โอ้โห ช็อตนี้หมวก หมวกเมื่อกี้เสียดายมาก ดูดิ <laughs> เฮ้ย ไม่ให้อ่ะ ซื้อ free game ไม่ให้อ่ะ ทุกคน โมโห นะคะ เนี่ย เชื่อว่าหลายคนจะมีแบบอารมณ์หัวร้อนเมื่อกี้ขึ้นไปได้ห้าร้อยแล้วนะ กลับลงมาจ้า อุ๊ย ฟรี free game ต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ ฮึบ เอ้ย free game ต้องมาแล้ว เอ้า ยัง ยังอีก แมมแถวแรกก่อนแล้วกัน อะ แมม เออ โอ้โห ไม่มา ไม่มา ไม่มาว่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห มาเลยจ้า แป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะคะ ใครที่แบบดูอยู่นะคะ เมื่อกี้มีมีผู้ผู้บ่าวโทรมาเมื่อกี้มีคนโทรมาหาเฉย แป๊บหนึ่ง ว้าย ได้ฟรีเกมทุกคน โอ้โห เข้าเองซะด้วย เอางบสามร้อยของฉันนะคะ ถ้าดูว่าครั้งนี้จะปิดจ็อบได้หรือไม่ ถ้าได้สักหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะเลิกก็ได้ เลิกก็ได้ <laughs> ปิดคลิปก็ได้ ปิดคลิปก็ได้ อื้อหือ ยัง ยัง ยังสักหกร้อยอะ เลิกก็เลิกนะ หกร้อยเลิกจริงๆ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ช็อตนี้ ฮึบ เออ ช็อตนี้ ฮึบ อือหือ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ขาดอีกสิบเก้าบาท เลิกจริงๆเนาะ กำไรสามร้อยพอแล้วนะคะ เออ เอาดิ สวยทุกคนช็อตนี้ เอเรียง แบบนั้นมาแล้ว อู้แตกนอก อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่แตกนอก ได้ฟรีเกมโดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ มันเข้าเอง ซื้อไปเมื่อกี้ไม่ ไม่ ไม่ได้นะคะ ซื้อไปเมื่อกี้เกลือทั้งหมด อันนี้เข้าเอง ดู สวย แม่เจ้า ทุกคน ฮึบ มาอีกแล้ว หมวกไหมลูก ว้าย หมวกไหมลูก ว้าย ทุกคน มา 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 เลิกจริงๆเนี่ยถึงพันตามเป้าเลย <laughs> เลิกก็ได้ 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 หนึ่งที เออ มา แมมแถวสองลูก เรียบร้อยนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนเราได้กำไรเจ็ดร้อยอะ ดูดิ อัตราการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้ง ใคร ใครอาจจะไม่ชอบห้องนี้ เอาห้องที่ตัวเองเล่นอะ รี รีให้มัน เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า พอเวลามันเด้งเขียวๆก็กดเข้าไปเล่นดูนะคะ เออ มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะคะ อันนี้ก็นะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่ดูคลิปเราอยู่ฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีสูตรมีเทคนิคหรือมีห้องเล่นที่แบบน่าเล่นแล้วแบบ เออ ยังไม่อยากเข้าไปเล่นบางคนแบบอยากเล่นห้องเนี้ย เออ แต่ว่าแบบไม่ คืออยากรู้ก่อนว่าฟีเจอร์มันแจกยังไงนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย บอกเราได้เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย